สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ปุ๋ยข้าวแบบประหยัด การลดต้นทุน เพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยก็ ขึ้นราคาแล้วครับ แต่ราคาข้าวก็ยัง หกบาทเจ็ดบาทต่อกิโล ทีนี้เราจะมาใช้ปุ๋ยข้าวแบบประหยัดแต่ว่า ผลผลิต มากกว่าเดิม หรือเท่าเดิมนะครับ หนึ่งคือการเลือกใช้ปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจน อยู่ในรูปของแอมโมเนีย หรือยูเรียนะครับ เพื่อป้องกันการสูญเสียธาตุอาหารไนโตรเจน ให้เกิดน้อยที่สุดนะครับ ในดินนาน้ำขังที่เป็นดินเหนียว ปุ๋ยที่ใช้เช่น สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบแปด ยี่สิบสอง ศูนย์ ส่วนดินที่เป็นดินทราย ปุ๋ยผสมจะมีโพแทสเซียมด้วยเช่น สิบหก สิบหก แปด เป็นต้น สอง เลือกซื้อปุ๋ยที่มีราคาถูก คือปุ๋ยที่มีปริมาณธาตุอาหาร ต่อหนึ่งหน่วยราคาสูงที่สุด สาม ใส่ปุ๋ยให้แก่ข้าวตามระยะเวลาที่ข้าวต้องการในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของข้าวนะครับ สี่ ต้องทราบพื้นนาแต่ละแปลง เพื่อจะได้ใส่ปุ๋ย ให้ได้แน่นอนตามอัตราที่กำหนดนะครับ หก คันนาต้องปรับไม่ให้มีน้ำรั่วไหลเพื่อป้องกันการสูญเสียของปุ๋ยที่จะละลายไปกับน้ำนะครับ เจ็ด ก่อนหว่านปุ๋ยทุกครั้งต้องกำจัดวัชพืช ที่จะแย่งอาหารพืชอาหาร จากข้าวนะครับ แล้วควรระบายน้ำในแปลงออกเสียก่อนให้มีระดับน้ำในนาเพียง ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนะครับ ราคาข้าวและราคาปุ๋ยควรเป็นราคายุติธรรม ซึ่งข้อนี้ก็คงจะยากหน่อยนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ย ตามอัตราที่แนะนำใส่ครึ่งหนึ่งของปุ๋ย ไนโตรเจน รวมกับปุ๋ยฟอสเฟต และปุ๋ย โพแทสเซียมทั้งหมดใส่ก่อนปักดำหนึ่งวัน แล้วคาดกบนะครับ ส่วนปุ๋ยไนโตรเจนอีกครึ่งหนึ่งใส่เมื่อข้าวเริ่มสร้างรวงอ่อน พวกข้าวที่ไวต่อแสง จะสามารถหาเวลาใส่ปุ๋ยแต่งหน้าได้โดยวิธีการ ผ่าต้นดูรวงอ่อนก่อนนะครับ หรือนับ ย้อนหลัง วันออกดอกมาประมาณ สามสิบ วันนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกพันธุ์ที่ไม่ไวต่อแสงและมีอายุนับจากวันตกกล้าถึงวันเก็บเกี่ยวไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัน การใส่ปุ๋ยแต่งหน้าทำได้เมื่อข้าวมีอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ หลังจากปักดำ นะครับ สำหรับนาหว่านใส่ปุ๋ยครั้งแรกหลังจากข้าวงอกแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน และใส่ปุ๋ยครั้งที่สองประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน หลังจากใส่ครั้งแรก วิธีการใส่ปุ๋ยให้สม่ำเสมอทั่วทั้งแปลงนานะครับ และการใส่ปุ๋ยแต่ละครั้งควรแบ่งปุ๋ย จะใส่ออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกหว่านในนา ในทิศทางหนึ่ง เช่น ตะวันออก ตะวันตก อีกส่วนหนึ่งใส่อีกทิศทางหนึ่ง เช่น ทิศเหนือทิศใต้ และเพื่อให้การหว่านปุ๋ยมีแนวทางที่ ครอบคลุมพื้นที่สม่ำเสมอควรปัก หลัก ที่คันนาด้านหน้าและด้านหลัง ให้ห่างกันช่องละประมาณ สี่ เมตร และหว่านปุ๋ย ก็เดินระหว่างช่องกลาง หว่านปุ๋ยให้ตกแนวสองข้างของช่องตามหลัก ที่ปักเอาไว้นะครับ จะทำให้การหว่านปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ และข้าวก็งอกงามอย่างมีระเบียบง่ายต่อการปฏิบัติ อื่นๆ ก็เราจะทำเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ บางทีเราไม่ทำล็อกเราก็หว่านผสมมันไปเลย เราไม่รู้ว่าหว่านถึงไหนแล้ว เราต้องทำเป็นล็อกไว้นะครับ นอกจากใช้ปุ๋ยเคมีแล้วชาวนาควรใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อันนี้สำคัญมากเพื่อปรับปรุงบำรุงดินให้อุดมสมบูรณ์ และในอนาคตปุ๋ยเคมีจะต้องมีราคาแพงขึ้นอย่างที่พูดนะครับ และอาจขาดแคลนได้จึงสมควรอย่างยิ่งที่ชาวนาจะต้องใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสดช่วยด้วยนะครับ อันนี้ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะทำการเผาตอซังหรือฟางข้าวนี่นะครับสำคัญเลยเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับ ซึ่งจะทำให้ดินแน่นขาดอินทรีย์วัตถุในดิน ดินสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ลงทุกๆปี ดินขาดความสามารถยืดหยุ่นที่จะใส่ในนาเกิดการสูญเสียมากยิ่งขึ้น ซึ่ง การเผา ตอซังนี่คือเป็นการ ทำลายปุ๋ย ประเภทปุ๋ยเช่นตัวนี้ก็คือฟอสฟอรัส เราไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ แล้วเคมีก็ เราก็ใส่เฉพาะความจำเป็นไม่ใส่มาก เพราะจะทำให้ดินแข็ง ก็คือการใส่ปุ๋ยแบบประหยัดนะครับ ช่วงนี้ปุ๋ยราคาแพง แต่ว่าใส่ประหยัดแต่ว่า ผลผลิตยังได้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม ถ้าเราทำให้ดินมีอุดมความอุดมสมบูรณ์นะครับ เราต้อง ใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยเคมี ไปพร้อมกับปุ๋ยหมักด้วย ซึ่งจะทำให้ลด ต้นทุนแล้วก็ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้น บางทีดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นทุกปีเรื่อยๆนี่ เราอาจจะต้องไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยก็ได้ แต่ว่าเราจะต้องเริ่มลด การใช้เคมี แล้วก็เพิ่มปุ๋ยหมักไปทุกปี ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับ ครับขอบคุณครับ